สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ กู้ภัยตะลึงจงอางยักษ์สีทอง หนักเกือบ 20 โล กินงูเห่า เข้าบ้านคน เพิ่งจับได้มาตัว ซ้ำให้โชคถูกเต็มๆ ครั้งนี้ไม่พลาด นำเลขทะเบียนรถใส่งูไปเสี่ยงโชค เมื่อเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 12 มีนาคม 2566 อาสากู้ภัยศรีธรรมสมาคม บ้านบึง เข้าช่วยเหลือจับงูจงอางยักษ์ หลังรับแจ้งจากชาวบ้านว่างูจงอางกำลังไล่กินงูเห่าที่บ้านเลขที่ 160/20 หมู่ 6 บ้านหนองตะเคียน ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ไปถึงพบเจ้าของบ้านยืนตัวสั่นรอกู้ภัยอยู่แล้ว พร้อมกับชี้จุดที่งูหลบซ่อนอยู่บริเวณกองสังกะสีเก่า เจ้าหน้าที่กู้ภัย 10 คนกระจายกำลังปิดล้อมกองสังกะสี แล้วค่อยๆ รื้อสังกะสีออก แต่ต้องผงะพบว่างูมีขนาดใหญ่สีเหลืองทองสง่า สลับลายเป็นปล้อง นอนขดสงบนิ่งชูคอพร้อมที่จะเล่นงานกู้ภัยเช่นกัน กู้ภัยจึงใช้ไฟฉายส่อง หลอกล่อเรียกความสนใจ และใช้บ่วงคล้องคอ ส่วนหัวจับนำตัวออกมาที่ลานกว้าง จากนั้นใส่กระสอบน้ำตาลสองชั้นมัดปาก นำมาที่ศูนย์กู้ภัยเพื่อชั่งน้ำหนักวัดความยาว ปรากฏว่ามีน้ำหนัก 18 กิโลกรัม ยาว 4.34 เมตร นายไพศาล พรนิมิตทรัพย์ อายุ 39 ปี หัวหน้ากู้ภัยศรีธรรมสมาคม จุดคลองกิ่วเล่าว่า เมื่อคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 66 ที่ผ่านมา ตนกับผู้ภัยคนอื่นๆ เคยมาจับงูจงอางขนาดใหญ่ น้ำหนัก 14 กิโลกรัม ยาว 4.2 เมตร บริเวณนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อคืนนี้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ จึงเดินทางมาพร้อมทีมงานและอุปกรณ์ แต่ประหลาดใจเพราะห่างจากที่เคยมาจับเมื่อครั้งก่อนเพียง 3 กิโลเมตร และที่ประหลาดใจมากเข้าไปอีกพบว่าความยาวน้ำหนักของสีของจงอางคล้ายกับตัวที่เคยจับไป เพียงแต่ครั้งนี้จะมีน้ำหนักมากและความยาวมากกว่า คือความยาววัดได้ 4.34 เมตร น้ำหนัก 18 กิโลกรัม นายไพศาลยังกล่าวต่อไปอีกว่า จงอางยักษ์ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย เพราะมีขนาดหัวที่ใหญ่ คาดว่าจะเป็นคู่ของจงอางที่เคยจับไปก่อนหน้านี้ คาดว่าจะเป็นตัวผู้และนำไปปล่อยที่สถานเสาวภา ส่วนตัวรู้สึกตื่นเต้นที่จับงูจงอางขนาดใหญ่มาถึงสองครั้ง คนจับก็ชุดเดิม และมีคอหวยนำเอาป้ายทะเบียนรถที่ใส่งูมา ทะเบียน 655 ไปเสี่ยงโชค ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 55 และรับเงินไป ส่วนทะเบียนรถที่ใส่งูมาส่งให้เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ในวันนี้ ทะเบียน จต 3735 ชลบุรี จะซื้อสลากกินแบ่งเอาไว้ลุ้นโชคในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สำหรับงูจงอางเจ้าหน้าที่จะนำส่งสถานเสาวภาเช่นเดียวกับจงอางยักษ์ตัวก่อนที่เคยจับได้เมื่อครั้งที่แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ